สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ส้มจะพามาดูสระที่หลังบ้านในช่วงปลายเดือนตุลาคมนะจ๊ะเพื่อนๆ ที่จริงปลาในสระเขาคงในช่วงนี้เมื่อปีที่แล้วเขาจำศีลจ้ะ เขาไปอยู่ในใต้สระ แต่ปีนี้จะอุ่นหน่อยเขาก็เลยยังไม่ไปจำศีลเลยจ้ะ ก็มาขออาหารทาน ส้มก็จะให้อาหารเขา แต่ก็เรื่องที่เขาจำศีลช้า ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จ้ะ เพราะว่าเปลืองอาหารปลา เขามาหากมาขอกินแบบนี้ก็ต้องให้เขานะจ๊ะ ถ้าเขานอนก็ไม่ต้องให้อาหารเขา ก็ดีหน่อย แต่นี่เขามาขอกินก็ต้องให้เขา เช้านี้อากาศก็ไม่หนาวไม่ร้อนจ้ะ อยู่ที่ 16 องศาเซลเซียสนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็ของพวกผักที่ปลูกในสวนก็ค่อยๆทยอยเปลี่ยนสีจ้ะ ค่อยทยอยเปลี่ยนสี <coughs> เห็นต้นกล้วยไกลๆไหมจ้านั่นต้นกล้วย ก็มีราคาดีมากเลยจ้ะใบของเขา เอาไปทำข้าวเหนียวปิ้งขาย ราคาดีมากเลยจ้า ข้าวเหนียวปิ้งอันละ3 ปอนด์ ส้มก็คาดว่ามีหลายใบอยู่จ้ะ คงจะได้เป็น100 ปอนด์นั่นแหละจ้ะ คนสั่งก็เยอะ แต่ใบกล้วยมันมีไม่เยอะจ้ะ แต่ถ้ามีเยอะก็สุดยอด ก็ให้อาหารปลาไปก่อนจ้ะ เจ้าสระก็ตัวใหญ่มาก เมื่ออาทิตย์ที่แล้วส้มให้อาหารเขาอยู่ดีๆ เขาตื่นเต้นมากจ้ะ เขากระโดดขึ้นจากน้ำ พอเขาตกลงไป ตัวเขาใหญ่มากเลย เขาก็เลยไปทำให้ปลาตัวดำๆนะจ๊ะ กระเด็นขึ้นมาตรงขอบสระนี่แหละจ้ะ ดีหน่อยที่ส้มเห็นก็เลยเอาเขาลงไป ความดันของเขานะจ๊ะแรงมากๆเลย แล้วตัวเขาก็ใหญ่ด้วยนะจ๊ะ ก็คาดว่าประมาณ2 หรือ 3 กิโลกรัมนี่แหละจ้ะตัวของเขา แต่ก็ไม่เคยชั่งจ้ะ ตอนที่ซื้อมาก็ตัวเท่าหัวนิ้วโป้งนี่แหละจ้ะ 10 กว่าปีที่แล้ว ถ้าเกิดย้ายบ้านก็ต้องเอาเขาไปด้วยละจ้ะ ทิ้งเขาไม่ได้อะ แต่ก็ต้องหาวิธีย้ายเขาด้วยจ้ะ ย้ายเขาเพื่อไม่ให้เขา ไม่ตายนะจ๊ะย้ายปลาตัวใหญ่ๆก็ย้ายยากเหมือนกันจ้ะ ก็ต้องหาวิธีย้ายเขาถ้าเกิดย้ายบ้านนะจ๊ะเพื่อนๆไม่อยากเอาเขาเอาไว้ไม่อยากเอาเขา ไว้ข้างหลัง เพราะว่าเลี้ยงเขามา10 กว่าปี10 กว่าปีหัว ตอนที่ซื้อมาตัวเท่าหัวนิ้วโป้ง เดี๋ยวนี้ตัว ใหญ่ มากซื้อมา2 ตัวจ้ะอย่างที่บอก อีกตัวหนึ่งหมาป่า คาบไปกินเมื่อ3 ปีที่แล้วจ้ะ เขาก็เลยเหลืออยู่ตัวเดียว ก็ได้เพื่อนตัวเล็กๆเป็นเพื่อนจ้ะ เป็นเพื่อนเขา ฝนก็ตกอยู่บ้างจ้ะเมื่อคืนนี้ ส้มก็อยากจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมจ้า แล้วก็มีต้น watercress ด้วยจ้ะนี่จ้ะ watercress ใส่หมกปลาอร่อยมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ ท้ายที่สุดนี้ ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่ติดตามส้มนะจ๊ะ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขสดชื่นจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า